มาทาน <laughs> มาทาน
BowMaylada ทำอะไรห้องน้ำชายอะ
ได้อีกทีนึงเหมือนเดิมนะปึ๊บพอมาถึงปึ๊บต้องมาปึ๊บลง สวย
สวยเลย
เนี่ยเดี๋ยวเราไล่ถ่าย
เหลือบมองกล้องเหลือบมองกล้องนี่มือใกล้ๆกัน
สวย
อิจฉาตาร้อนนะจ๊ะ อยู่ข้างหลังอ่ะ เนี่ย ดู ไฟลุกโชนเลยเธอ หวานเกินไปนะ มาโกรธ
วันนี้ โอ้โหปาดเหงื่อเลยเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยสิ
สู้ๆค่ะ กับ จุ๊บ
กลับบ้านไปได้แล้ว กลับบ้านไปยืนทำอะไรอยู่นู่น ไป บ๊ายบาย
ร้อนจังเลย
โอ้ยใกล้คลอดแล้วนั่งปรับนานมาก คนนี้เขาเหงา ยืนเหงาเหงาอยู่คนเดียว เพราะว่าผู้ชายกลับบ้านก่อน <laughs>